ออกจากบ้าน เอาพ่อไปสิ
เขียนสิ
โอเค ไม่รู้นะ ตอนคนนี้ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อผมอีกแล้ว ตอนนี้เราจะเหยียบหลังคา โอ้โอ้ ตกมา อยู่กับพ่อ <laughs> เป็นลูกน้องพ่อเลย ตอนนี้อยู่กับข้างพ่อ เพราะว่าโดดเมื่อกี้ แล้วแล้วดูบ้านให้เอง โอ้โอ้โอเคมีบ้าน แต่ว่ายังไม่ถึง โอเคเบรกเลย เบรกเบรก ไป ลุยด้วยพวกกันต่อ ลุยด้วยนักพั่ว แต่ว่าปืนอะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โอ้นี่ไงซอมบี้ ซอมบี้เขา โอเค
เฮ้ยอะไรหนึ่งร้อยอ่ะ
มี อาเป็นกระสุน อุ๊โอ้โอ้โอ้
กระสุนอะไรอ่ะตั้งหนึ่งร้อย
กระสุนแม็กซิม
อ่าพอแล้วอ้าว
โอเค อาทิ้งให้
ตัวเองก็มีลูกซองแล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ ก็ทิ้งให้ก็ได้นี่
พูดเพราะๆหน่อยดิ
ก็ทิ้งให้ก็ได้นี่ครับ
แล้วหนูเก็บกระสุนไปพ่อใช้อะไร
อ่ะ กระสุนแม็กซิมไงครับ
แล้วหนูใช้กระสุนอะไรร้อยไอ
อันนั้นหนึ่งร้อยอ่ะมันเป็นกระสุนแม็กซิมครับพ่อ
แม็กซิมคืออะไร
แม็กซิมก็คือป้อมปืน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
สิคะ
ปืนสั้นเหรอ
ไม่ใช่ปืนสั้นครับ ถ้าปืนสั้นก็กล่องเล็ก หนึ่ง
โอเคครับ
โอเค
ใครขับครับ
โอ้หมาป่า พอดีเลย
จะจัดการมันไหม
จัดการมันก่อนเชื้อเพลิงน้อย
อ้าว
โอเค
ใช้อะไรอะพลั่วเหรอ
ใช่พวกมันเดิมเพราะว่ามันน้อยสามตัวเอง โอเค พวกหมาป่าทั้งหลาย นี่นี่นี่ นี่พวกแกต้องโดนลงโทษ
ไป
โอเค เหลือแม็กซิม
โชค
แม็ก
ปืนมาก็ไม่มีกระสุน
ฮะ หมดแล้วเหรอ
ใช้ปืนก็ไม่มีกระสุนมีหกนัดเอง
หมดแล้วเหรอ ฮะ มีสองนัด
หก
อ๋อ เอาก็มันเริ่มต้นไง โอ้ แม็กซิม แม็กซิมไว้ข้างบนดีกว่า
อ๋อกระสุนปืนใหญ่เหรอ
ใช่ เขียนอยู่เนี่ย ปืนใหญ่
ไปยัง
<laughs> ฮะ ไปเร็ว โอเค ตอนนี้ก็เอากระสุนแม็กซิมขวางครับ แต่ก็ขวางไม่ได้
อ๋อ
<laughs> นะครับ ตอนนี้ผมต้องรีบไปแล้ว โอ้ กลัวจะล่วง ตอนนี้โห
เจออะไรบ้างเจอแต่ควัน
ใช่ครับ <laughs> เจอแต่ควัน โอ้ อยู่บนหลังคา โอ้
ร่วงเปล่า
เกือบเกือบเกือบ ไปต่อเลย ไปเลยสิครับ ตอนนี้ก็ต้องให้พ่อผมขับต่อนะครับ เพราะผมแบตมีปัญหาแล้ว รีบไปก่อนดีกว่า
อยู่ตรงชั้นน่ะอยู่ตรงชั้นน่ะ ตรงชั้นน่ะ ข้างๆสแตนลูกนะหาดูให้มันดีๆหาไม่เจอไม่ต้องใช้ ก็ปิดให้มันเบาๆด้วย
ทานหมดยัง โอเคกลับมาต่อแล้ว ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าพ่อไปไหน โอ้บ้าน อยู่ไหนนะ ซอมบี้ฉันเกลียดแกมากเลยนะ นี่พ่อรู้สึก โอ้เลือดน้อย นี้กระสุนก็ โอ้อ่านมา อ๋อนี่มันไม่ใช่ด็อกเตอร์นี่นา โอ้ เรารวยกันแล้วสิ
เก็บระเบิดไปสิ
ระเบิด <laughs> นี่ก็
เอาเนี่ยก็รีบขึ้นรถ
เคเคเคมืดแล้วอะไรเนี่ยหู
เชื้อเพลิงมีเปล่าไม่รู้
เชื้อเพลิงก็จัดการเหลือจัดการเอง ต้องรีบไปแล้ว ดูสิ โอ้มืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย
มายัง
มาแล้วมาแล้ว เราอยู่ตรงนี้แหละ
เติมเชื้อเพลิงยัง
โห มืดอย่างเนี้ยใครจะไปเติมได้ งั้นเราเติม ไป
อืม
ไปเลยเรา โอ้ระเบิดพ่อ พ่อ
อะไรของหนูเนี่ย
ไม่รู้อะ เชื่อมก่อนรีบไป ไม่
ไปไหนอะตายแล้ว
ไม่รู้ว่าปล่อยมาก็มันก็จุดให้เลยอะ
เล่นคนเดียวไปเลย
อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะ
จบได้แล้ว
อ้าวพ่อเข้ามาหน่อยสิโถย อะไรไม่ได้ตั้งใจอ่ะพ่อ
ตายแล้ว
เอ้าพ่อ <laughs> เสียเพื่อนไปคนหนึ่งแล้ว ไม่นะเพื่อนลาออกจากงานเรา เข้าเร็ว
ตายแล้ว
ไม่ไม่ โหพ่ออ่ะ โอ้แต่ยังอยู่ดี โอเคเอา โอ้โห มันมันเป็นในเนี้ย
เป็นยังไง
มันเปลี่ยนแมป ตอนนี้รู้สึกว่า
แล้วทำยังไงให้มันสว่าง
ถึงบ้าน ไม่มันทำไม่ได้มันเป็นอันมืดโอ้โห
ก็นั่นแหละทุกทีมันไม่มืดอย่างนี้หนูมาทำมืด
มันเปลี่ยนแมปให้ไง ตอนนี้ผมต้องลุยคนเดียวละ
เปลี่ยนได้ไงหนู
โหเชื้อเพลิง สภาพ เชื้อเพลิงคน แล้วผมก็เสียเพื่อนไปคนหนึ่งละ โอ้
มองไม่ มองไม่เห็นมันก็
ไม่เจอไม่เจอโอ้ โอ้คนนี้ โอ้ยเสียวจังเลยพอขาดเพื่อนไปคนนึงเนี่ย ไม่อยากให้เพื่อนไปเลยอะไม่อยากให้พ่อไปพ่อเก่งอะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเพื่อนโอ้โหสิกรรมให้เลยโอ้เจ้านายพอดีเลย
อโหสิกรรมอะไร
เอ๊ะเอ๊ะ ยังไงตีฉันตีฉันไม่ได้ โอ้หกหกหกสี่สี่หกสี่สี่สองสามโอเค ผม ตอนนี้เพื่อนผมก็ปล่อยปืนไว้ให้ผม หนึ่งอันนะ ไปรับมา เป็นปืนไรเฟิล แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแหละติดตัว อุสิกรรมให้เลยโอเคตอนนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่ตอนเริ่มเจอเพราะอย่างเงี้ย ตอนนี้มากันเป็นพวกเริ่มมาเป็นพวก โอ้โอ้คนนี้ มันรู้สึกเริ่มฉลาดขึ้น โอเครอ รอให้หมดรอให้หมด เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว มาแล้วมาแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้เดี๋ยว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 อะไรโอ้โห ฉลาดจริงนะแกเนี่ย แต่ดีที่ขึ้นมาไม่ได้ โอเค ไปก่อนละ ไปก่อนละแบงค์มา แบงค์ หกสี่สี่สองสามใช่ป่ะใช่ หกสี่สี่สองสาม มีกี่แบงค์เนี่ย วันนี้กูเลย วันนี้จะมีอะไรไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นไอ้นั่น มาแล้วมาแล้วไอ้ตัววิ่งไวตัวแสบตัวนี้ชอบทำให้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย นี่แน่ หัวขาดไปเลย นี่สองตัว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ มันจะเป็นฝีมือด้านหลัง เดี๋ยวดิ ฝีมือด้านหลังจริงป่ะ โอ้โหโห เหมือนจะจริงนะแต่ว่านะไม่ใช่แบงค์สองอันดีมาก ตอนนี้เคลียร์ของกันนะ เคลียร์ของบนรถหกสี่สี่สองสาม อ่านมากับโอ้ อะไรเนี่ยชอบไปติดข้างบนน่ะตอนนี้ซอมบี้ ระบาดหลัก ระบาดหนักมากเลยตอนนี้ โอเคลงไปหกสี่สี่สองสาม โอเคตอนนี้ ช้า
ไข่ ข้าว
นี่แน่ ตอนนี้มาดู ตอนนี้มาดูแบงก์กันนะครับหกสี่สี่สองสามที่จำได้ หก สี่สี่ สองสามใช่แบงค์นี้ โอ้ อิว อิว thank you ตอนนี้เก็บไปให้หมดเลยนะปล้น ฝีมือ ปล้นในแถบพญาเสือโอเคเข้ารีบปล้นออก อ่ะบาแรงมาด้วย ก็ยิงมาด้วยของดี ชั้นดี ตอนนี้บ้านก็สำรวจไปหนึ่งสองสามหลังแล้วนะ ก็สองสามหลังนี้มีหลังเดียวที่ปล้นได้ ตรงนี้ผมต้อง อโหสิกรรมให้ซอมบี้ เพราะว่าผมฆ่าซอมบี้ ก็ ทิ้งไปนี่ แล้วก็สองอย่าง สิ่ง เอ้ยผมอยากรู้ว่าอาโค้ดมันเอาไปขายได้ปะผมจะติดไปก่อนนะ แต่ว่าที่แน่จริงนะ นี่ทองพวกทองพวกเงินเนี่ยเอาไปให้หมดปล้น ต้องปล้นแถบนี้ เพราะว่ามันทำเรามาเยอะ เราต้องเอา โอเคเช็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 คให้หมด อันไหน โอเคไม่มีอันไหน ไม่มีอันไหนไม่ได้เชื่อมโอเคมาดูกัน ว่าการปล้นครั้งนี้มันจะสุขสันต์ ดีๆไหม แล้วดูพวกข้างหลัง ผมต้องสังเกตตรงนี้ด้วย เสีย พูดดังอ่ะ ตอนนี้ก็ดูด่วน โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วไอ้พวก พวกลูกกระจอก โอเค เผา โอเค บนให้หมด บนให้หมด
ทำ
โห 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 ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมจะต้องปล้นให้หมดแล้ว ตอนนี้ของว่างอยู่นะ ปล้น ตรงนี้ก็ไม่ต้องเก็บ
ทำค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว อู้ อะไรให้มันอยู่แถวนี้
เอง
โอ้ อะไรเนี่ย
ทางเป็นเอง
โห คืนนี้ฟ้าผ่า ไม่รู้ละ หนีก่อน
ไปเปล่าคะ
ไม่เอา อู้ เหมือนมีตัวตาม ใช่ มีตัวตาม หนี หนี หนี
มันจะทำ
หนี หนี เฮ้ย มันจะติด
เตะหลอกไม่รู้ไม่พูดเสียง
โอ้ย โอเค บนรถ รถมีไฟโห
ไม่ได้
เกือบจะไม่ปลอดภัย ตอนนี้ โอ้โห
อืม
ซอมบี้ติดชานชาลานะ ขอบคุณมากเลย ที่ช่วยให้ติด ตอนนี้ผมก็เก็บของมา โอ้ ไม่ได้เก็บมาเลย นึกว่าเก็บมาได้
ไม่เสียง
โอ้ย มันไหลมันจะสารเนี่ย ผมว่าไปก่อนนี้ป่ะ ของแค่นี้น่าจะพอ น่าจะพอทำได้ น่าจะพอได้ หรือว่า ไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ เชื้อเพลิงพอ ของมีค่าทอ พอหมด แต่เหลืออย่างเดียว ถ้วยรางวัลที่ผมจะเอา แต่กลับไม่ได้เอามา เดี๋ยวผมไปที่ป้อมก่อน รีบไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะไป เทสลาแลบ ผมจะรีบไปเทสลาแลบ ผมก็จะเอาของขายให้หมด แล้วก็เอาพวกสิ่ง ทรัพย์สินที่เกี่ยวกับ สิ่งต่างๆพวกนี้ ขายให้หมด แล้วก็ซื้อ ขายปืน ขายปืน ขายปืนสองกระบอกผมเข้ามาเนี่ย โอ้บิ๊ก โอเค โอเค ปลดล็อก เออ เอาโน้ตไปขายก่อนเลย โค้ด <laughs> ไม่ใช่โน้ต โค้ด โค้ดมาขายได้ปะ เหมือนจะขายไม่ได้นะ เสียดาย โค้ด ตั้งเป็นอะไรดีอะ ทะเบียนดีปะ ทะเบียนน่าจะดีนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มืดพอสมควร หรือว่าต้องรีบทำคลิป โอเค โห ตอนคืนนี้ ไหวพริบมากเลย โอเค พวกที่ไม่เชื่อ เช้าแล้ว โอเค โอเค ขายของพวกนี้ ขายของให้หมด แล้วก็ไป นี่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  ขายให้หมดเลย เก็บ เก็บ เก็บให้หมด แล้วก็ขายปืนด้วย ทิ้ง โอ้ ปืนราคา สิบห้า
เจ็บตรง
ยี่สิบเอ็ด นี่ โอเค เหมือนพ่อผมจะช่วยได้นิดมาอยู่นะ ก็ซื้อ ส่วน
บอกเขา อืม
ต้องเร็ว โอเค มากระสุนเต็ม กระสุนกอง กองเป็นกล่องโดมิโนเลย ดูกันว่ากระสุนกินกี่นัด โอ้โหสองร้อยสี่สิบ ไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นี่พูดจริงๆนะ สองร้อยสี่สิบนัด เคลียร์หมู่บ้านได้สบาย ไปต่อ
เหรอคะ
ใช่ โอเค เตรียมปืนไว้เลย สองร้อยสี่สิบนัด จัดการได้สบาย <laughs> หายห่วง โลกซอมบี้ จะได้หายไปทั้งหมด แต่ว่าหมู่บ้านนั้นเหมือนจะเหลือซอมบี้ไว้ตั้งเยอะนะ ผมต้องรีบทำภารกิจเรื่องซอมบี้ แล้วก็เอาแบงค์ธนบัตรแดงมาให้ได้ เมื่อหมาป่าเกิด ผมก็จะทำอย่างนั้น แต่ว่ามันมีโจรนะดิ บวกดีไหม โอ้ไม่โอ้ โอเค บวกไหนก็ดีนะ ตายหมดเลย ตายหมดเลย โอเค เหมือนจะโดนอะไรมันยิงบางอย่าง โอ้โห ทั้งม้าทั้ง ทั้งม้าทั้งคน เสียดายมากๆเลยอะ แต่ว่า อาทิ้งม้า เอาม้าเก็บมาก่อน สอง สาม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ม้ามันก็ ทิ้งม้าก่อนดีกว่า แล้วก็เก็บโจร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป้าหมายที่ห้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตอนนี้ก็ผ่านป้อมมาไม่ค่อยได้ไกลเท่าไหร่ โห น่าสงสารหมาทุกตัว ถูกรถไฟเหยียบ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้ขนาดนี้ หรือว่าเพราะกล่องกระสุน เอ้ย มีเชลชิปพอดี ดูซิว่ามาขายอะไรได้ปะ เชลชิป เชลลิฟ เชลเฮอร์ลิฟ เขาเรียกว่าเชลเฮอร์ลิฟ ไม่ใช่ เชลชิป ดูกัน ซอมบี้ก็มาเลย จัดการมา ยิงแขน แล้วก็ตามด้วยพลั่ว ตายเลยใช่ปะ โอ้ เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่มีที่ขาย เสียดาย โอ้ มาเลย โห หกนัดอะ แค่นั้นเหรอ สอง สาม สี่ เป้าหมายที่ห้า เป้าหมายที่ห้าเหมือนเดิม รีบไปดีกว่า เดี๋ยวมืดก่อน ปืนไรเฟิลนี่จัดการได้สบาย
อืม
สบายที่สุดแล้ว โอเค จะเอามาสามแล้วก็โอ้บาเร็ว ซอมบี้ อ๋อกล่องกระสุน มา แล้วก็ห้าก็มีพวกนี้ ไปไปหมู่บ้านเลยแต่จะนานเกินไป จัดการด้วยปืน ก็บอกเดียว <sighs> น่าจะสบาย อะไร สบายแน่นอน รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ผมเหมือนต้องเล่นนะ เพราะว่าตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เวลาใน death Reils ฮ่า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  เดี๋ยวผมต้อง รออีกนะ หมู่บ้านนึกว่าหมู่บ้าน <laughs> มันอยู่ฝั่งไหนอะ เต็มปืนก่อนเลย โอเคฝั่งนี้ โอ้หมู่บ้านสั้น จัดการได้ง่ายโอเค มาเจ้านาย โอเคขอบคุณ ขอบคุณที่เสก หก เอ้ยเดี๋ยว นี่มันซอมบี้ หก โอเคเลือด การทั้งหมดทุบก็เลือดก็เหลือแค่เกินครึ่ง วันนี้อีกโน้ตหนึ่งนะ โอเคแล้วก็หนีมาโจรโจรโจร เจ้าโจรภายแดนโอ้โหมืดอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอเคเหมือนต้องกลับไปขับไปที่ ชันชาลาก่อนแล้วก็เตรียมปืน ก็บอก ก็ลงมาที่ชานชาลา โอ้โห เดี๋ยวเนี่ย โอเค จะยิง โอเคไม่เห็นพวกตัวอะไรเลยอะ ตัวนี้ โอเค โอ้หมาป่าคืนนี้หมาป่าโอเค พอจากคานนี้ดู เอาไอ้นี่ โห พอยนี่ตัว พอยนี่สอง พอยสองตัวนี่ เอ๊ะไม่เห็นเลือดมันอ๋อนี่ไงใกล้ตายแล้ว โอเค ไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ต้องอยู่ตรงนี้โอเคโหซอมบี้ ซอมบี้สองตัว ว้าว ก็พร้อมกับหมาป่าหมาป่ากับซอมบี้มันเกิดสองอย่าง โอ้ กันนะ ไหนเนี่ย โอ้ลงไปละ โอเค โห เกิดน้อยมากหมาป่า มันซอมบี้มันจะเก่งเกินนะ ซอมบี้พวกวิ่งไวอะ แต่ซอมบี้พวกวิ่งช้าก็ ก็พอได้อยู่ โห เกือบตกเลยเนี่ย แล้วนี่ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พูดดีกว่า โหโห โอเค อันนี้มึงได้ เกิดเยอะอะ เกิดเยอะจริง นี่คือเกิดเยอะมาก เกิดเยอะจนรับมือไม่ไหวเอ้ย โอเครับมือไม่ไหวต้องดูหัว หัวเขียวๆ โอเค นี่หัวเขียวๆนี่ปะ ไม่ใช่ ยิงมั่วเลยเนี่ย หมาป่าเกิด เอ้าหมาป่าตัวเดียว คืนนี้ซอมบี้น่าจะเกิดนะทุกคน ดวงจันทร์โอ้ดวงจันทร์ร่วงแล้ว โห สภาพสะซอมบี้ สาระสาระเยอะเกิน ตอนนี้ที่ผมได้โค้ดมานะ ผมได้โค้ดมาก็เป็นโค้ดของ เอ้ย โค้ดมันอยู่ไหนอะ เอ้ย อ๋อ มันอยู่นี่นี่เอง โอเค สี่สี่สามสามห้า สี่สี่สามสามห้าพร้อมกับมือ มือของ ซอมบี้ โอ้มีสองแบงค์ดีจัง โอเค คนนี้ สี่สี่สามสามอะไรนะ ค้างอยู่ตรงนั้นอะ คือมาค้างอยู่ตรงนั้นอะ คืองงไปหมดแล้วอะ คืนนี้ซอมบี้เกิด ต้องต้องหยิบ ลากมาสี่สี่สามสามห้า ต้อง ต้องคอยดูด้วย สี่สี่สามสามห้า ตายสองตัวโหพร้อมกับบ้องปืน ห้า เก็บไป สิ่งนี้สำคัญสุด แล้วค่อยแต่งรถรอบหน้านะ รอบหน้าผมจะมาแต่งรถ ให้ทุกคนดู โอ้ไอ้นี้ไม่เป็นจำเป็น แต่แน่จำเป็นอยู่นิดหน่อย ก็ลุ้นต่อ ลุยต่อ ก่อกับพวกซอมบี้ โอ้เดี๋ยว แกอย่าถึง โอ้ นี่ทำ ใครทำฉันก็โดนยิง จัดการให้หมด ตั้งหมดเมือง โอ้ โผล่หน้ามา ยิงหน้าให้ ก็กับตัวนั้น โหมีอีกมีอีก เพิ่งรู้ ไกลๆหน่อย โอเค ยิงหน้าจะตายนัดเดียว แต่ยังมีสองนัด โอ้ โอเค เข้าหน้า ตอนนี้ดูซอมบี้นะ ก็น่าจะตายแล้วล่ะ โอเค ตายแล้ว <laughs> หน้าสอยเลย ตอนนี้ผมต้องดูนาย เจ้านาย โห เต็มเลย ก็ปืนนี่พร้อมกับปืน มีนายธนาคารอีกไหมอะ อยากรู้ อ่ะ สองอันไหม ไม่ใช่สองอัน โอเค เอ๊ะ ไม่เห็น สี่สี่สามสามห้า ลองเดิม โห ไม่ได้ สงสัยต้องเป็น ของใครสักที่ ดูดิ ซ่อนอยู่ด้านหลังเปล่า เดี๋ยวจะค้นดูนะ นี่ไง
ติดตรงเข่า
โอเค โอ้นี่ไง โอ้ย โหเยอะ โห โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เอ้ย ตาย โห ตอนนี้ก็ ก็ต้องขอแค่นี้นะครับ เพราะว่าตาย บ๊ายบาย โห เหรอ ผมว่าตายนะ โดนซอมบี้ยิง